หลังจากมีข่าวจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันว่าเซคิโอ อาเกวโรกำลังเตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากเจ้าตัวจะไม่ต่อสัญญากับสโมสร ทำให้ตำนาน 10 ปีของดาวซัลโวตลอดกาลกับทัพเรือใบสีฟ้าต้องจบลงเพียงเท่านี้ ในวันนี้จ่าฝูง Throwback จึงขอพาเพื่อนๆย้อนไปชม 5 แมตช์สุดประทับใจของกุนอเกวโรในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้กันค่ะ กุนอเกวโรย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2011 จากนั้นเขากลายเป็นหัวหอกคนสำคัญที่ทีมขาดแทบไม่ได้ ก่อนจะขึ้นเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสร นอกจากนี้ยังช่วยเรือใบสีฟ้ากวาดแชมป์มาอีกมากมาย ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 1 สมัย คาราบาวคัพ 5 สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์อีก 3 สมัย และต่อไปนี้คือ 5 แมตช์สุดประทับใจของกุนอเกวโรที่ชาวซิตี้เซนจะไม่มีวันลืม ในวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2012 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบควีนพาร์คเรนเจอร์ ในนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายที่หากซิตี้เก็บ 3 แต้มได้จะเป็นแชมป์ทันที ไม่ต้องลุ้นคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งในวันนั้นเองปีศาจแดงดันเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ 1-0 และเกมได้จบลงไปก่อนแล้ว ในขณะที่ทีมของมันชินี่ซึ่งเป็นกุนซือของเรือใบสีฟ้าในขณะนั้นกำลังถูกควีนพาร์คขยี้และโดนนำอยู่ 2-1 แต่พวกเขาก็สร้างปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเกม สกอร์นั้นกลับมาเสมอกัน 2-2 ซึ่งหากจบลงด้วยสกอร์นี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกจะตกเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที แต่แล้วกุนก็ได้ซัดลูกยิงเต็มแรงผ่านมือแพดดี้เคนนี่เข้าไปเป็นสกอร์ขึ้นนำ 3-2 และนั่นคือประตูปลดล็อกสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของเรือใบสีฟ้า และเป็นแชมป์เหนือทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยลูกได้เสียที่ดีกว่าถึงแม้จะมีแต้มเท่ากันที่ 89 คะแนนก็ตาม นี่ถือเป็นหนึ่งในประตูสำคัญที่สุดของกุนเลยก็ว่าได้ และถึงแม้ฤดูกาลถัดมาเรือใบสีฟ้าจะไม่สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ และยังเสียบัลลังก์ให้แก่คู่อริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป แต่พวกเขาก็สามารถบุกยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้แก่ปีศาจแดงถึงโอลด์แทฟฟอร์ด กุนอเกวโรลุกจากม้านั่งสำรองในนาทีที่ 71 แต่เขากลับเป็นผู้ทำประตูชัยให้ทีมเก็บ 3 แต้มไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และแมตช์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 15 สิงหาคม ปี 2011 เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านพบหงส์ขาวสวอนซี กุนได้ประเดิมประตูแรกในเกมแรกที่ลงสนามให้ซิตี้ เขาถูกส่งลงมาจากม้านั่งสำรอง แต่ช่วยทีมยิงไปถึง 2 ประตู ทำให้นัดนี้เขาพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มสวอนซีไปถึง 4-0 แมตช์ต่อมาในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2018 ดาวยิงอาร์เจนไตทำคนเดียว 4 ประตูพาซิตี้ถล่มเลสเตอร์แบบเละเทะด้วยสกอร์ 5-1 และหนึ่งในประตูสุดสวยคือจังหวะที่เขารับบอลต่อจากฟิลโฟเดนบริเวณนอกกรอบเขตโทษ ก่อนจะซัดเต็มข้อจนบอลพุ่งไปอย่างแรงและเร็วราวกับจรวดกระทบคานข้ามเส้นไปเป็นประตู และแมตช์สุดท้ายนี้ที่เราเลือกมาเกิดขึ้นในวันที่ 3 ตุลาคมปี 2015 เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านเจอสาลิกาดง ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่กุนระเบิดฟอร์มใส่คู่แข่งแบบไร้ความปราณี โดยเจ้าตัวกดไป 5 ประตูในช่วงเวลาห่างกันเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีอีกหลายแมตช์ที่กุนอเกวโร่ได้สร้างความประทับใจให้แก่แฟนๆซิตี้ทั่วโลก และสำหรับเพื่อนๆล่ะคะ คือแมตช์ไหนก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ และเรามารอลุ้นกันว่าหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทีมใดจะได้ตัวดาวยิงวัย 32 ปีคนนี้ไป ส่วนพวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ